นี่ครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูทุเรียนนะครับ ซึ่ง มักจะมีคำพูดที่ว่าทุเรียนชอบน้ำผ่านนะครับ ไม่ชอบน้ำขัง นะครับนี่อันเนี้ยภาพนี้สื่อให้เห็นได้ดีนะครับ เพราะว่าต้นนี้เป็นทุเรียนก้านยาวนะครับ ลักษณะ ของก้านยาวก็คือว่าใบจะเป็นแบบนี้ โคนใบจะสอบเล็กนะครับ แล้วก็ปลายใบเนี่ยจะป้านใหญ่นะครับ ช่วงปลายใบเนี่ยจะใหญ่กว่าช่วงโคนใบนะครับ อันนี้คือลักษณะของทุเรียนก้านยาวเนี่ยอย่างนี้จะเห็นชัดเห็นไหมครับ ปลายใบจะใหญ่โคนใบจะสอบนะครับ นี่คือลักษณะประจำพันธุ์ของทุเรียนก้านยาว แล้วก็ทุเรียนเนี่ย ชอบน้ำผ่าน หมายถึงว่าถึงแม้ว่าเราจะปลูกในพื้นที่โคลนฉ่ำแฉะลักษณะนี้เห็นไหมครับ แต่ว่าน้ำเขาไม่ขัง หมายความว่า ด้านบนเนี่ยเป็นพื้นที่สูงและน้ำเนี่ยมัน ซึมผ่านออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไหลผ่านลงไป ยังห้วยข้างล่างด้านนี้ เห็นไหมครับ ลักษณะการปลูกจะปลูกลักษณะนี้ เนี่ย โคนตรงนี้ครับ แฉะตลอด แฉะตลอดแฉะทั้งปีนะครับ ไม่มีแห้ง เพราะว่าน้ำจากด้านบนนะครับ ซึมแล้วเขาก็จะไหลผ่านออกมา อันนี้เรียกว่าลักษณะของน้ำผ่านนะครับ แต่น้ำมันไม่ขัง เพราะว่าถ้าขังหมายถึงว่าตรงนี้มันจะมีกั้นแล้วมันขังเนี่ยแสดงว่า อาจเกิดปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าได้ แต่ลักษณะเนี่ยครับน้ำมันจะซึมผ่านมาเรื่อยๆแบบนี้ครับทุเรียนชอบนะครับ ทุเรียนชอบและสามารถเจริญเติบโตได้ดี คือทุเรียนเขาสามารถอยู่กับน้ำได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำเยอะทุเรียนจะรากเน่าตาย ถ้าเรามีการระบายน้ำที่ดีนะครับ ลักษณะอย่างนี้ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งอันนี้จะเป็น ทุเรียนพันธุ์ ชะนีนะครับใบเล็กๆ เห็นไหมครับชะนีจะปลูกแบบนี้ แล้วก็มีการระบายน้ำลงลำห้วยแบบนี้ได้ดี นะครับเขาสามารถอยู่ได้ แล้วก็รากเนี่ย รากของทุเรียนเนี่ยเขาสามารถแผ่ขยาย ลงมาหาแหล่งน้ำข้างล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นหนึ่งซึ่งจะเห็นได้ชัดมากกว่านี้ ก็คือต้นนี้นะครับ จะเป็นทุเรียนก้านยาวเหมือนกัน จะเป็นการปลูกลักษณะแบบทุเรียนวิถีนนท์เลย คือปลูกอยู่กับชายน้ำลักษณะนี้นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นทุเรียนก้านยาวเหมือนกันนะครับ อายุประมาณ 5 ปีกว่าจะเข้า 6 ปี แล้วก็จะปลูกอยู่ริมบ่อน้ำลักษณะนี้ แล้วรากของทุเรียนนะครับ นี่คือชายรากของทุเรียนเห็นไหมครับเขาแผ่จากโคนลงมาเนี่ย แล้วก็ลงมาหาน้ำข้างล่าง ลักษณะนี้ นี่ฮะ นี่คือรากทุเรียน จะลงมาแช่น้ำเนี่ยครับ ทั้งปี โดยที่ไม่ทำให้ทุเรียนตายนะครับ อันนี้จะสื่อให้เห็นว่า ขอแค่น้ำไม่ขังบริเวณโคนต้นแค่นั้นเองนะครับ ทุเรียนสามารถอยู่ได้ นี่แหละครับ ก็คือลักษณะของทุเรียนที่เขาชอบน้ำผ่าน น้ำไหลผ่านการระบายน้ำได้ดี ไม่ขังบริเวณโคนต้น จะไม่ก่อให้เกิดปัญหารากเน่าโคนเน่านะครับ ก็ ท่านใดที่มีปัญหาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมหมอต้นหมอดินประจำตำบลบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ในช่องสวนตาแป้งทุเรียนนนท์นะครับ ยินดีให้ความรู้ให้คำแนะนำในเรื่องของการทำทุเรียนอย่างมีคุณภาพนะครับผม สวัสดีครับ